สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาดูกล้วยไม้ป่าไทยนะจ๊ะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าเอื้องสายสีตาล เป็นกล้วยไม้ป่าหายากนะจ๊ะ เรามาดูดอกเขาใกล้ๆ ดอกเขาก็จะมีสีเหลืองขาวครีมนะจ๊ะ แล้วก็ปากก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเหลืองส้มประมาณนี้ เขาถึงเรียกว่าสายสีตาล ตัวนี้เป็นกล้วยไม้อยู่ในสกุลหวายนะจ๊ะ อยู่ในสกุลหวาย ลำต้นเขาก็จะเหมือนพวกสายน้ำผึ้ง แต่ว่าออก แต่ว่าเขาจะออกสีเหลืองๆหน่อยลำเขา น้องมีกลิ่นหอมแบบว่าหอมธรรมชาติอะและที่สำคัญน้องบานทนมาก อันนี้สองอาทิตย์แล้วนะ ยังไม่ร่วง อ่ะ เราดูดอกเขาใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ดอกน้องน่ารักจ้า ตัวนี้หายากนะจ๊ะ ถ้าใครอยากสะสมก็ทักเข้ามาได้ มีจำหน่ายอยู่ นี่ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้จ้า